จะเอาลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็
เออบะนี่เต้
มาหาพี่ขวัญเอาอันนี้มาให้นะครับพี่ขวัญสั่งนะพอดีท่านก็ สั่งอันนี้นะครับ ท่านก็ ติดเตียงไม่สามารถไปไหนได้ ก็สั่งมาก็สั่งทั้งทำกรอบด้วยเนาะพี่ขวัญ พี่ขวัญก็ทำกรอบให้สั่งให้ทำกรอบด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อันเนี้ยเป็น องค์ปู่เจ้ากาดำนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ก็จะมีตะกรุดนะครับพี่ขวัญสั่งวันนี้เขานั่งทำให้พี่ขวัญเพราะว่า <laughs> แกสั่งของมาไม่ตรงสเปค <laughs> หรือว่าผมทำมาไม่ตรงสเปคก็ไม่รู้นะครับ นะครับ
ขอบคุณคุณ
แล้วก็แม่นะครับ อันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่ นำ
อืม
หมากนะครับมาถึงบ้านคุณแม่ก็ไปเด็ดหมากที่สวนข้างหลังบ้านมาแม่
อืม <laughs> จ้า
เด็ดหมากก็นำไปฝาก
จ้าหลวงปู่
ปู่นะครับนำไปฝากปู่ก็ขอบคุณคุณแม่มากนะครับขอบคุณ
จ้า คุณแม่ปราณี
คุณแม่ปราณีนะครับ ก็ขอบคุณคุณมากนะครับ
จ้า
นะครับ
อืม งบออก
ใช่
อืม
ไปใช้
จับมันจับมัน
นี่ก็ พี่เขาก็นอนดูช่อง YouTube ทุกวัน ดูวันนี้ดูแปลกๆในช่อง
อืม
แปลกไหม
อืม
พี่บอกว่าวันนี้แปลกทำไมมันขึ้นเป็นเลขนี้ได้บอกว่าตั้งแต่ยอดวิวนะครับ
404 ยังเคลื่อนได้ใบบน
มาดูว่าทำไม เอ๊ะมันจะตกอกตกใจกับยอดนี้หรือเปล่า นี่มาดูนะครับคุณพี่ก็เปิดมา เป็นอันเนี้ยผู้ติดตามนะผู้ติดตาม 4.04 เฉยนะครับ นี่นะครับ ผู้ติดตามของวันนี้นะครับ ของวันนี้นะครับ พี่เขาก็จะมักก็ดูเป็นประจำดูทุกวันว่างั้น <laughs> ดูทุกวันดูทุกคลิปนะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับ วันนี้ก็นำองค์ปู่เจ้ากระดำมานะครับ มามอบให้พี่นะครับ เพราะว่าพี่เขาฝากให้ไปทำให้เพราะที่บ้านไม่มีใคร
โอเค
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครออกไปข้างนอก คุณแม่ก็อยู่แต่บ้าน คุณพี่ก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ลูกหลานก็ติดงานติดภารกิจกัน
บางปูก็รูป อ่อนแข็งแรง
ก็เอามาใส่เอามาใช้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ นะครับก็ขอให้องค์ปู่
มีโชคมีลาภเบิกโชคเบิกลาภ
ก็ขอให้
เบิกเงินเบิกทอง
ได้โชคได้ลาภเบิกเงินเบิกทอง นะครับ
เออ
นี่ก็เป็นบ้านของพี่เขาอยู่ก็ ชอบเป็นคนแบบแนวศิลปะนะวาดภาพเต็มไปหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ใครเนาะคุณพ่อบอกสวัสดีครับ
โอน
อ๋อน้องชายแม่
จ้า នៅមុខโรงเรียน
อยู่ข้างหน้า
មុខโรงเรียนสุรพิน
อยู่ในหน้าโรงเรียนสุรพินนี่นะ
จ้า
อ๋อทำอะไรพ่อ
ทำอะไรได้แก่แล้ว
แกแล้วทำอะไรวันนี้ <laughs> วันนี้มาหาหลานบ่
เอออยู่บ้านเฉยๆ
มาเยี่ยม
มาเล่นมาเยี่ยม
นะครับอ่ะก็ขอบคุณคุณพ่อมากครับ มันเป็นรูปพี่เขาชอบวาดภาพวาด แล้วก็เอามาติดไว้ ศิลปะนะ งานศิลป์เดี๋ยวให้แม่จะใส่ประเดิมเพราะแม่ไปโชคมีลาภ <laughs> ให้แม่ใส่ประเดิมก่อนนะสร้อยเส้นนี้
สาธุสาธุ
เป็น
มีโชคมีลาภเลยเด้อ
ขอให้เบิกโชคเบิกลาภเบิกเงินเบิกแสนเงินล้านมาให้ลูกด้วยเถิด
วันนั้นเป็นเลขอะไรแต่วันนี้ผมไม่รู้ว่าหยิบเป็นเลขตัวเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยเด้อ เป็นเลขตัวเดิมไหม เลขข้างหลัง
310
310
ติง13
เป็นเลขตัวเดิมนะเลขตรงห่วง เป็นเลขตัวเดิม310นะครับ
ที่อยากตามไป
นะครับเป็นเลข310โอ้นะครับ สาธุสาธุ คุณแม่ซื้อไปกี่ใบแล้ว
31
ซื้ออะไรนะแม่
ซื้อ728
728
แล้วก็300กับ730
730
ก็816 5ใบ
ซื้อแต่3ตัวเลย <laughs> คุณแม่ซื้อแต่3ตัวเลย
จ้ะ
นะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภหรือเอาไปใส่แล้ว นี้เอาองค์ปู่ขึ้นคอนะครับก็คือองค์ปู่ขึ้นคอนะครับ ด้วยความศรัทธาองค์ในองค์ปู่นะครับก็ นำมาส่งให้นะครับ
ได้ก่อยน้ำ
นะครับวันนี้ โอเคครับขอบคุณคุณแม่มากครับสวัสดีครับ
สาธุ
เจ้าของภาพยังไม่เห็นเลย
สียังไม่แห้งดีนะคะปู่
ให้ปู่ดู
เอาปากกามาเป็นชื่อ
ยัง ชื่อยังไม่ได้เซ็นเลยอ่ะ
เซ็นชื่อน้องต้นกล้าว่าถวายปู่
ใหม่ๆสดๆร้อน
สวยมาก ภาพจริงสวยมาก
แม่มอง นี่เป็นภาพวาด
ภาพวาด
ภาพวาดสีน้ำมัน
ภาพวาดสีน้ำมัน วาดยากสีน้ำมันเนี่ยแต่ว่า ต้นกล้า
มันจะดูเพราะว่า มันยังไม่แห้งดีครับบางจุด
ดูเงาๆหน่อย
ค่ะ
ครับ
ถ้าแห้งแล้วก็จะ
เดี๋ยวมันก็จะเท่าๆกัน
เดี๋ยวมันก็แห้ง
แล้วก็แห้งใช้เวลาประมาณ 3-4 วันกว่าจะแห้ง
อันนี้วาดเสร็จปุ๊บก็รีบมา
ค่ะวาดเสร็จแล้วก็ไปใส่กรอบ
กรอบรอเลยมาช้าครับ
เลยมาช้า
ร้านกรอบเป็นร้านที่รู้จักกันไงคะเขารัดคิ้วให้
เขาทำกรอบประจำใช่ไหม
ค่ะ
งานเยอะไหมอ่ะ
งานต้นกล้านี่งานเยอะอยู่ค่ะปู่เขา วาดให้ แบบเหมือนกับพวกเก็บสะสมอะไรเงี้ยค่ะพอเขารู้ว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยเขาก็มีแต่คนอยากซื้อเก็บ
มีคนอยากซื้อเก็บ
ค่ะ
ต่อไปนี่แหละ จะดัง
ตอบ เดี๋ยว วางไว้ยังไงดีคะปู่ ทิ้งดีไหมคะมารวมกันที่โคราช
มารวมกัน จัดที่โคราชด้วย
ค่ะทีนี้เราก็เป็น หนึ่งในนั้นทีนี้ก็
อืม
เดี๋ยวค่อยขึ้นงานขาว
เออขึ้นงานขาว
<laughs> เอางานทางนู้นก่อน
อืม
แต่งานขาวน่าจะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะออกแบบได้อะไรได้ช้า
งานขาวน่าจะเร็ว
โอ้แต่ว่าออกแบบมาสวยมาก
อืม
ค่ะ
สวยมาก
ตาเขาทำแบบมีชีวิตชีวาต้นกล้าวาดรูปตาได้สวย
อืม เก็บรายละเอียดผ้าด้วยเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ดูจากผ้าจริงนะครับ
อืม
ทุกอย่างดูจาก
ดูจาก
ของจริง
ครับ
ผ้าจริง
หมดครับพวกเครื่อง
อืม
มีทับทวงด้วยเห็นไหม
ประดับพวกอะไร
ค่ะ
ทับทวง
ก็ดูจากของจริง
ดูจากของจริง
ครับ ปีกก็ดูจากปี
อืม
กกาจริงๆเลยครับ
อืม
สวยสวย
นั่งเดี๋ยว
สวยละเอียดดี
เวลาหุบอะไร
หนูวันนั้นหนูบอกยังไงต้องเร่งให้แม่แม่จะไปหาปู่
<laughs>
เช้าเลยนั่งทำยันเช้าเลย
วันนั้นนั่งทำตั้งแต่บ่าย 3จนถึง6 โมงเช้า
อ๋อ
เราตื่นเขาได้ยินเสียงเปิดประตูเข้าห้องนอนแก๊กอ้าวยังไม่นอนยังไม่นอนอีกแล้วลูกยังครับเพิ่งจะนอนเนาะ
อืม
<laughs> 6 โมงเช้าเลยเพราะว่าพ่อเขามีภารกิจต่อไงคะ
อืม
พ่อเขาต้องไปตัดสินมวยที่กรุงเทพ
ครับ
วันอาทิตย์
อืม
ข่าวมวยกำลังดังเลยเนาะ
ครับ <laughs> ล้มมวยอะ
อะไรล้มมวยกันน่ะ
อ่า
ฮะ
เออ
ล้มมวย
หากินไหมสุจริตเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะไปหาแมส
ครับ
ลูกไป
กล้านะครับ
น้องต้นกล้า
ครับ
ซุปเปอร์เทน
คือ
วันที่เท่าไหร่
หลงซอย
วันที่ 26
วันที่ 26
พอกลับรถมาเข้าซอยแรกเลย
น้องต้นกล้าซุปเปอร์เทนติดตามชมได้ใน
เลยถามมาตลอดมันทะลุได้
อืม
YouTube
เข้าอีกซอยนึงแล้วก็จะทะลุเลย
ใน YouTube
ค่ะแล้ว
ฝากผล
น้อง
ก็
งาน
ฝาก
Facebook
ต่อคอใช่ไหม
Facebook
ตอคอไงลูกโอ้ยทำ
ใจเย็น
ใน Facebook นายต้นกล้านายต้นกล้า
ได้เป็นต้นแบบเลยนะเนี่ย
ครับ
นะคะฝากติดตาม
อ่านายต้นกล้า
ได้เป็นต้นแบบ
ค่ะฝากติดตามน้อง
นายต้นกล้า
ขยายไว้ในวิหาร
ต้นกล้าด้วยค่ะ
อื
เพราะว่าวาดมาแล้วปู่ชอบมาก
ม ใน Facebook และ YouTube ช่อง
ครับ
YouTube มีด้วยเหรอ
ช่อง
YouTube ก็พิมพ์ชื่อไปเลยครับมันขึ้นเลย
YouTube ก็พิมพ์ชื่อไปเลยค่ะ
อ๋อต้นกล้า
ต้นกล้าเห็นไหมล่ะลูกนะ
เป็น
เห็นฮะถ้าสังเกตดีๆเห็นอยู่
ไม่เป็นไรครับเอา
เห็นอยู่ค่ะ
เพราะว่าสีมืดตึ๊บเลย
มันต้องประกาศ
อ่า
สมความตั้งใจมากเลย
อืม
สวยด้วย
สมความตั้งใจ
สวยสวยอ้าวเทคเป็นทางนี้ครับ
กล้าดึงแมสลงลูก
มันจะดูเหมือนแบบไม่เท่ากัน
อ่า อ่า
ใกล้ๆ
พ่อออก มาจะถ่ายรูป
อ่าหันมา รูปสวยมาก อันนี้วาดจากสีน้ำมัน
ครับ
น้องต้นกล้าใช้เวลาวาดกี่วันครับ
ประมาณ
ตั้งแต่มาวันเที่ยวแรกอ่ะเที่ยวแรกจนถึงวันเนี้ย
สอง ใช่
ประมาณ
เกือบเดือนไหม
เกือบเดือนฮะ
เกือบ 1 เดือน
เกือบ เกือบ
2-3 อาทิตย์
เกือบ1 เดือน
ค่ะเกือบ1 เดือนเลยค่ะ
อ๋อแล้วดีนะที่แม่บังคับให้รีบวาดให้
<laughs>
<laughs> น้องต้นกล้าบอกว่าวันนั้น
ตั้งใจออกมาจากใจ
ตั้ง ใจวาดนี่กี่ชั่วโมงวันนั้น นานสุด
นานสุดตั้งแต่กี่โมงลูก บ่ายไหน
ส่วนมากก็
วันนั้นอ่ะวันที่เสร็จอ่ะ
บ่าย
วันล่าสุดอะ
วันที่เสร็จตั้งแต่บ่ายถึง ตี 5
บ่ายถึงตี
แล้วก็ทำต่อตอน9 โมงกว่า
อืม
ตื่นมาจากตี
อ๋อ
5ทำต่ออีก9 โมง <laughs> เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
นะครับก็ขอขอบคุณ
แล้วออกมาจาก จิตวิญญาณ
อืม
มีชีวิตมีพลังอำนาจ
อืม
เห็นมีไปลง TikTok ไหมปู่
สวย นะครับ
เห็นมีใครไปลง TikTok ใช่ไหม
อ่าพี่
ก็ติดตามผลงานน้องต้นกล้าได้ที่
ฝากผลงานน้องต้นกล้าด้วยเป็น
Facebook และ YouTube ด้วยละกันนะครับ
ค่ะ
พิมพ์ว่า
ในการ
พิมพ์ว่านายต้นกล้านายต้นกล้าค่ะ
วาดรูป นายต้นกล้านายต้นกล้านายต้นกล้าเนาะชื่อ
ค่ะ
ก็ ผลงานไม่ว่าจะติดต่ออาจจะมีคนอยากจะให้วาดรูปให้ก็ได้ เนาะก็ติดต่อน้องต้นกล้า
ถ้าใครอยากจะให้น้องต้นกล้าวาดรูปให้ก็ติดต่อไปทาง Facebook น้องต้นกล้าได้เลย
นะ นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
สาธุ
สาธุเลยลูกสาธุ
ได้เชิญ
สาธุ
องค์ปู่
ปู่ <laughs>
ขอให้มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป ได้ผลงานเยอะๆ ให้เป็นศิลปินแห่งชาติเด้อต้องตั้งใจเด้ออย่าเกเรเด้อทีนี้
ไม่กล้าเกเรละค่ะปู่แม่โหด
นะหัวจะไหนต้องคุมเบิกเรียบเทเวียเบิกโชคเบิกเรียบเอ็นเรีย
<laughs>
เบิกโชคเบิกเรียบเอากาดำเบิกโชคเบิกเรียบเบิกโชคเบิกเรียบด้วยนะโมพุทธายะอายะอาจะอาหินะโมวันทามิอมกอุ้มมหากอุ้มกุมเตียงหมดเนี่ยปริงเวสนาจำปวงโจสูสริกาโจดัลอมจิตตังจึงขโมยจางจัด จางเตียงตะไซโรเกียเนี่ยนาเนี่ยเมียนโมเวยยังเฮาเซนังเซเนเซมะอุทุอุมพิอุมโพอุมโสอุมสังอุมสัจจิสัจจะกำมังเครือบเนี่ยคลังจึงครูจุยเฮาอ้อยเนี่ยดาใจโจจัดหังโกนขยมฟังอมสิทธิสวาหายะโอมติวาตะปฏิ อาทิตโยสีหราชมโนมโยจันโทปนรโสสโมนะโมโชติรโสยาโตสัพเพชนาพหูชนากระพเนโดยอังเจยคเมริตโปรดอาจเมียนสง่าราศีโดรุแขกอินบรัง จัดอังกปัวโดยดวงแก้วเมียนพนมยุพุนทรด้วยเดชะบาร